เดี๋ยวก่อนดิโอ้
<laughs> ดู สวัสดีครับ วันนี้ก็เรามาเยี่ยมอาจารย์หมงนะฮะ ไม่รู้กระโดดท่าไหนไม่รู้ตกตกไมโครเลย
สอนสอนไว้ก่อนขับแมคโครอย่าไปโดดตุ่มสี่ห้า
ขาหักเลย
บอกบอกคนทั่วโลกไว้เลย
<laughs> ขาหักเลย <laughs> ตาย อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวพามาชมรถแยกนะครับ นี่นะฮะ รถแยกรถแยก หินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ตัวนี้มันตัวไหนอ่ะเวอร์ชันทูบี
ตัว บี อะ
ได้เหมือนกันแหละแรงดี
สมัยก่อนเนี่ยตอนตอนเป็นเด็กรถใหม่ๆเนี่ยตัวนี้ออกมาใหม่ๆเลยนะ ออกมาใหม่โอ้โหแบบเท่มากแล้วบุกี้อย่างโตอ่ะบุกี้ใหญ่มากอ่ะบุกี้หกฟันอ่ะ
สมัยก่อนนะตัวนี้มันดูดีเลยนะ
ใช่
แต่มาเทียบกับเจนตายเลยคนละแบบเลย
มันตามยุคมันเนาะ
ตามยุคตามสมัย
ใช่
สมัยก่อนเนี่ยตัวนี้สวยนะ
สุดยอดเลยนะ
สวย
แล้วบุกี้มันยังโตอ่ะ
แต่เห็นไหมครับที่กรุงเทพเนี่ยตัวนี้แอก
คือ คือ ไม่ คือสมัยก่อนเนี่ย
มันไวนะ
ไม่ใช่สมัยก่อนเนี่ยคือ รถทุกค่ายเนี่ยบุกี้จะสู้แคทไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
แคทเนี่ยจะโตกว่าเขาเลย
โอ้โอ้แน่นอนเลย
แต่ถ้าสมัยนี้มันสูสีกันเนาะ
ใช่
ทำมาสูสีกัน
แต่ความอึดความแรงแคทสุดยอด
ใช่
ไปถ่ายของเอ่อแหบเนี่ยอยู่ใกล้ๆเงี้ย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงบ้านตะเลือกใช่ไหม
ตะเลือก
ตรงบ้านไอ้จากบ้านมาตีมา แยก
อ๋อ
เออตัวนั้นเนี่ยอยู่นั่น
อยู่แถวอยู่แถวนั้นน่ะนะ
ใช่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 
อ๋อ
โอ้นั่นบ้านที่เดือนเลย
<laughs>
เมื่อกี้บอกให้เบาๆหน่อยนะแหบเลย
เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่มันถ่ายมันถ่ายรถเออมันถ่ายรูปลงเฟซมาหินก้อนเบ้อเร่อเนี่ย
โอ้
หินใหญ่มากเลย
ยอดเลย
โอ้
อ๋อตัวเองนี่ก็เอา มันเป็นคนแต่ว่ามันรวมๆ
โอ้แข็งมากท่านผู้ชมตรงนั้นนะ ก็เป็นงานขุดสระเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรนะครับพอดีขุดไปแล้วเจอหินนะครับ เจอหินก็เลยทางเจ้าของที่น่าจะ
ก็โอ้ย
อยากจะได้ลึกกว่านี้นะฮะเพราะว่าค่อนข้างจะตื้นนะครับผมหินอยู่ตื้นมากนะฮะ เลยจ้างรถแยกมา ถล่มนะฮะ พูดอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับผมเพราะว่ารถแยกในเสียงดังมากนะฮะท่านผู้ชม
มาเยอะรถนี่มาเลย
อู้ อันนี้มันเป็นหินทรายนะครับเขาเรียกหินทรายนะครับ รถยักษ์นี่ก็เป็น แคท สามสองศูนย์ บี นะครับผม โอ้ สั่นทั้งคัน เอ้า อุ้ย สุดจัดประหลัด
ยังยังยัง
รถคันนี้นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมว่ารถ สามสิบ สามสิบกว่าปีนี่สภาพแจ๋วนะฮะ ทำไมถึงสภาพสวยนะครับผมเพราะว่าเป็นรถของช่างนะครับผมเจ้าของเป็นช่างนะฮะช่างซ่อมไมโครถือว่า อันดับ เอ่อต้นๆของจังหวัดจันทร์เลยละกันนะฮะถือว่าฝีมือดีนะครับ เจ้าของรถไมโครอ่าคันยักษ์นะฮะเป็นช่าง ทำรถก็จบนะครับทำจบแล้วรถเก่าๆนี่ใครแก้ไม่ได้นี่แกทำได้ โอ้แยกควันขึ้นเลย โอ้ ยักษ์นี่ต้องใจเย็นๆนะครับใจร้อนไม่ได้นะฮะ คนขับรถยักษ์นี่ ทางเจ้าของรถให้ชั่วโมงให้ค่าขับชั่วโมงละสองร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม ชั่วโมงละสองร้อยเบี้ยเลี้ยงวันละร้อยนะฮะ โอ้
เดี๋ยวคุย ถ่ายใกล้เหรอ
ยักษ์ควันขึ้นเลย ซูมได้ ซูมได้
ซูมได้
เนี่ยซูมได้
มันมันสะใจคือกล้องไปใช้ตรงแยกเลยไง ไอ้หินกระเด็นใส่กล้องเลย
อ๋อ นั่นมัน
มันมันมันสะใจดีเสียงลั่น
มันมากเลย ผมเคยถ่ายตอนที่เอาคันนี้ไปแยกอยู่แยกอยู่แก่งอ่ะเอาคันนี้ไปไปถ่ายอยู่ใกล้ๆสากเลย
เออ ไอ้ตรงไอ้แยกเลยตรงที่กระดองมันเด้ง
<laughs> ใช่ หินกระเด็นใส่ไงนะ
โดนไปเลยแล้วใจ
เร้าใจ
มีให้คนติดตามให้คนเล้าใจบ้างธรรมดา อย่างนั้นแหละ ก็ต้องอย่างนั้นนะเรา งั้นไม่ได้เพราะว่า เราก็ทำอะไรแบบแปลกๆนะให้คนมาดูอ่าไมโครเราเนี่ยล้างให้สะอาดเราเอาชมพูเนี่ยรีบเป็นฟอง
เนาะ เอาสาวๆมาสาวๆมา
โอ้ เอาสาวเล่นน้ำโอ้ยแล้วก็ยกลอยบรรยากาศโอ้โห
<laughs> สุดยอด
แล้วก็ทิ้ง
<laughs> เนาะอาบน้ำอยู่ข้างบนเลยเนาะ
โอ้โห
โอ้ มันแปลกๆดีไง
เอ้าเราโชว์มัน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 เป็นบรรยากาศที่แบบโอ้โหแล้วก็ถ่ายแล้ว
<laughs> นี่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 คอนเทนต์นะครับ คิดคอนเทนต์กัน
ใช่ มันต้องอย่างนั้นแหละ
<laughs>
มันมีสีสันไง
คอนเทนต์คอนเทนต์
สำหรับคนขับแมคโครแล้วมันจะ
อะไรแปลกๆอะไรใหม่ๆกันนะคนชอบดูนะ
<laughs>
ไป ลงไป เดินได้ไหมเนี่ย เดินได้ไหม
ไม่เดินไม่ได้หรอก มันเจ็บนะ
เดินไปโคไปนู่นเลย เดินไปโคไปนู่น
เออ
อ่าเดินในท่าไหนตกตกไมโคร ขาแพงเลย ขาพลิกเลย <laughs> ขาแพง <laughs> ตัวนี้ก็ตัวเดียวตัวเดียวกันกับของผมนะฮะ Next Gen เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ออกมาไล่เรียกกันนะครับ ตัวนี้จะชั่วโมงการทำงานอยู่อยู่ที่ประมาณ สามพัน
มันต้องรอเนาะแคทเนาะ
<laughs>
เอาใจเย็นหน่อย
ใช่ ต้องรอให้มันโหลด ถ้ามีปัญหาอะไรนี่ไม่ทันเลยเนี่ยรถเนี่ย ถ้ามันมีปัญหาอะไรกลางคืนนะไม่ทัน
มีอะไรฟันหัวนี่ตายเลย
<laughs> ใช่ โอ้ฟันหมดแล้วนะ โอ้ โอ้โห โอ้ ทำไมมันเร็วจังลูกพี่ <laughs> โอ้สายโหดนะครับผม โอ้ดู บันท้ายเขาได้อย่างใหญ่อ่ะ โอ้โห สุดจริงๆ โอ้ โอ้ เห็นยังเห็นลักษณะแบบนี้นี่แคะยากนะครับท่านผู้ชมแตกยาก ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ แล้วก็กินฟันมาก <laughs> โอ้
มันอย่างนี้ใช้ดีป่ะ
อะ
มันอย่างนี้บอยใช้
ใช่ดี ฟันเงี้ยหมดเร็ว
หมดเร็วเนาะ
ใช่
เห็นบอยเฮ้ยฟันทำไมมันยาวจังวะ
ของผมว่ายาว ยาว กว่าจะหมดเนี่ยแล้วขุดดินเข้าดีมากเลยนะหินเนี่ย
เดี๋ยวฟันที่มันสั่นเดี๋ยวเอาหน้าหมดฟัน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยน ไม่เอาเอาฟันเอาฟันเจาะหินน่ะ
ได้
เข้าดี
หมดไว้
แอบบรรทายเขาเนี่ยใหญ่มาก เวลาขับเองรู้สึกว่ามันช้ารู้สึกว่าไม่ค่อยสนุกเลยนะแต่เวลามาดู มาดู มาดูรถคนอื่นเขาทำงานเนี่ยมันดูเพลินดีนะดูสนุกดีผมว่านะทำไม ทำไมคนคนคนที่มีใจชอบในรถขุดนะครับทำไมถึงชอบนั่งดูกันจัง นี่นะฮะพอเรามาดูเองเรารู้สึกว่ามันมันนะครับผม เวลาเจออ่า ใครที่ทำงานแบบฟุบฟับฟุบฟับมันเร็วดีนะสนุกดูสนุกดีนะฮะ เสียงเพราะมากเลยนะ ครับ ฝนตกหนักมากเลยเมื่อกี้ผมเห็นลุงน้อยไปวิ่งมองมะขามไม่เหรอ อ้าว วิ่งอยู่นี่เหรอ
จะแข็งกว่าที่เราไปถ่ายเนาะ
ฮะ
แข็งกว่าที่แกะ
แข็งแข็ง อันนี้มันหินหินทรายหินทราย โอ้ ไปแล้ว คนขับ คนนี้เขาใจร้อน ลุงคนนั้นน่ะแยกดี
เอาลุงแยกกันเนาะ
อ่าแยกดี แกใจเย็นเนี่ยแกรู้แกแกเหมือนว่าแก แกรู้เตรียม คนนี้เหมือนใจร้อน โอ้โอ้ พังพัง ดี โอ้โอ้ โอ้ สุดจัด โอ้โหแข็งมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น <laughs> ทำอะไรอ่ะล้างตึก <laughs> โอ้ โหทวะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ